ฮ่าเปลี่ยนเสร็จแล้วสวยเลยดิ ฮ่าตัวเคด้วยตัวเคด้วยเป็นไง ชิงชัน ไม้ชิงชันนะไม้ชิงชัน เฮ้ย โอ้ใช้เวลาเปลี่ยนนานอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
รูของลูกบิดแต่ละอันมันไม่เท่ากันเหรอคะ
แต่แต่ก็ ค่อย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 ขยายนะ ขยายทีเดียวไม่ได้ สวยงามตามท้องเรื่อง เออคอตะแบกนะ ตะแบกลาย ไบดิ้งก็ตะแบกนะ เดินด้วยอับโรนนะ มุก แล้วก็ <coughs> single board bridge เป็น ebony <laughs> แต่สวย สวยแหละ เห็นลูกบิดแล้วสวยขึ้นทันทีเลย
อืม สวยต้องเปลี่ยนลูกบิดใช่ไหมคะอ่าโอเค
ใช่ ต้องเปลี่ยน ไม่เสียตังค์มันไม่สวยไง
อ่าเปลี่ยนต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนลูกบิด
เสียตังค์เท่านี้แล้วมันไม่สวยไงต้องเปลี่ยนเพิ่มมันจะสวย
อืมอืม
นอนหลับได้
นอนหลับได้นอนหลับได้
รอเคสเข้ามานะ นี่พี่ชายให้ยืม
ส่งวันนี้ละมั้ง
อืมส่งวันนี้แหละ เขาให้ยืมเคสมาใส่กลัวมันลั่นนะ ก็ เดี๋ยวต้อง
ก็อย่างเงี้ยตอนทำมันไม่ได้เตรียมพร้อมอะไรเลยนะใช่ปะล่ะ
เออ ไม่
ไม่ได้เตรียมพร้อมเราไม่รู้ว่าต้องใช้อะไรบ้างไง
ไม่รู้ไง ถ้ามันทางของเราก็สบายหน่อยแต่มันไม่ใช่ทางของเรานะถ้ามันอยู่
เออ